นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีประกาศมั่นใจการปรับปรุงสนามกีฬาจังหวัดจันทบุรีและลู่ยางสังเคราะห์ขนาด 9 ช่องวิ่งจะเสร็จทันตามกำหนดพร้อมเตรียมจัดแข่งขันเพื่อทดลองสนามก่อนกีฬาเยาวชนแห่งชาติ 2558 ติดตามได้ในเจาะสนามจันทบูรณ์เกมค่ะ
นี่คือจันทบูรณ์เกมจันทบูรณ์เกมเกมที่เราภูมิใจ นี่คือจันทบุรี จันทบุรีเลือดคนจันทร์ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครนี่คือจันทบุรี จันทบุรีมีเรื่องราวดีๆมากมายนี่คือจันทบุรี อยู่เป็นสีของไทย หัวใจเราอยู่ที่จันทร์
สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรี สนามกีฬาขนาดใหญ่กลางเมืองจันทบุรี ที่ถูกใช้เป็นสังเวียนแข้งและการแข่งขันกรีฑามาอย่างต่อเนื่อง พร้อมมีอัฒจันทร์ทั้งฝั่งที่มีหลังคาและไม่มีหลังคาไว้รองรับผู้เข้าชม ซึ่งสนามแห่งนี้จะถูกใช้เป็นสถานที่ในการต้อนรับทัพนักกีฬาทั้ง 77 จังหวัด สตาฟโค้ชและนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศ ในพิธีเปิดและพิธีปิด การแข่งขันกีฬาแห่งความภาคภูมิใจ กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 31 จันทบูรณ์เกม ในเดือนมีนาคม 2558 นี้ โดยจะมีการชิงชัยทั้งสิ้น 43 ชนิดกีฬา ซึ่งล่าสุดในขณะนี้ทางการกีฬาแห่งประเทศไทย หรือกกท.ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี และสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรี ได้เร่งปรับปรุงสนาม ทั้งสนามหญ้าภายใน และลู่ยางสังเคราะห์ขนาด 9 ช่องวิ่ง พร้อมประกาศมั่นใจในการปรับปรุงสนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรี ด้วยงบประมาณเกือบ 40 ล้านบาท จะเสร็จสิ้นทันตามกำหนด ถึงแม้ว่าในช่วงนี้ภาคตะวันออกและจังหวัดจันทบุรีจะเป็นช่วงลมมรสุมและมีฝนตกต่อเนื่องที่อาจจะเป็นเหตุให้การก่อสร้างเป็นไปอย่างล่าช้า
ครับสำหรับการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับครั้งที่ 31 ในชื่อจันทบูรณ์เกมนะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยทางสนามกีฬากลางที่จะใช้เป็นสนามปิดเปิดนะครับแล้วก็การแข่งขันกีฬาประเภทลู่ประเภทลานนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางการกีฬาแห่งประเทศไทยได้สนับสนุนงบประมาณมา 40 ล้านบาท ซึ่งในขณะนี้เนี่ยกำลังดำเนินการก่อสร้าง แล้วก็คิดว่าจะแล้วเสร็จในเร็ววันนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็สิ่งที่สำคัญถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะมีมรสุมพัดผ่านนะครับผ่านจังหวัดจันทบุรี แล้วก็อาจจะทำให้งานล่าช้า แต่เรียนยืนยันว่า คงเป็นไปตามกำหนดการ
กีฬาเยาวชนแห่งชาติจันทบูรเกม 2558 จะเป็นมหกรรมกีฬาในการประชาสัมพันธ์ อัตลักษณ์และของดีในจังหวัดจันทบุรี ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี จึงได้ร่วมกับสมาคมกีฬาจังหวัด ในการเตรียมจัดการแข่งขัน กีฬานักเรียนในช่วงปลายปีนี้ เพื่อเป็นการทดสอบสนาม ทุกประเภทกีฬา โดยเฉพาะกีฬาประเภทลู่และลาน การแข่งขันฟุตบอล และพิธีเปิดและปิดการแข่งขัน เพื่อให้มีความพร้อมสูงสุดก่อนเดือนมีนาคม 2558 ชาวจันทบุรีทุกคนจึงถือเป็นบุคคลสำคัญในการต้อนรับทัพนักกีฬาทั้ง 77 จังหวัด ในการมาเยือนจังหวัดจันทบุรีในอีก 7 เดือนข้างหน้านี้ โดยมีสนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรีแห่งนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวและนักกีฬาจากทั่วประเทศ
นี่คือจันทบูรเกมจันทบูรเกมเกมที่เราภูมิใจ นี่คือจันทบุรี จันทบุรีเลือดคนจันทร์ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครนี่คือจันทบุรี จันทบุรี มีเรื่องราวที่ดีมากมาย นี่คือจันทบุรี อยู่เป็นสีของไทย หัวใจเราอยู่ที่จันทร์